สินนิวัฒน์ชัยนะครับ กรณีเรื่องของการสร้างโรงพักนะครับ ผมในฐานะรองโฆษกพรรคและสสกทมนะครับขอเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโรงพักกำลังเจียนตัวนะครับในการที่จะต้องรับผิดชอบและในฐานะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีอย่างคุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นผู้รับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นเนี่ยนะครับท่านจะออกมาปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ท่านต้องร่วมกันค้นหาความจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าพอเรื่องใกล้ตัวที่ผ่านมาหันซ้ายหันขวาหาแพะที่ไหนไม่ได้ ก็โยนใส่ผู้สมัครอย่างพลตำรวจเอกดร.พงศพัฒน์พงษ์เจริญ ว่าเป็นผู้ลงนามในคณะกรรมการด้วยนั้น ซึ่งตนถือว่าเป็นการปัสสาวะอย่างเห็นได้ชัดครับ ในขณะนั้นพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญมียศเป็นพลตำรวจโท และก็เป็นข้าราชการในตำแหน่งผู้ช่วยผบ.ตร.ในยุครัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ไม่ใช่ทั้งสองท่านนี้จะไปเซ็นอะไร ขออภัยครับไม่ใช่ว่าท่านนี้จะไปเซ็นอะไรได้ด้วยตัวเองก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ นอกจากนี้ครับ ท่านนโยบายระดับรัฐบาลไม่ส่งลงมายังหน่วยงานอื่นๆนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คงจะทำเองไม่ได้และที่สำคัญครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคณะกรรมการหลายชุดด้วยกันนะครับแค่ตำแหน่งผู้ช่วยผบ.ตร.อำนาจไม่ได้ล้นฟ้าถึงขนาดนั้นนะครับเอะอะอะไรก็โยนบาปส่งลงมาซึ่งขณะนี้ถือว่าเป็นอาการกลัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ผมขอท้าไปยังคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับให้ตั้งคณะกรรมการร่วมกันในการพิจารณาในกรณีดังกล่าวนี้ และนายสุเทพนายอภิสิทธิ์ก็ต้องตอบคำถามให้กับสังคมได้ทราบด้วยนะครับว่าครั้งแรกท่านอนุมัติให้แยกเปิดประมูลก่อสร้างรายภาคตำรวจภูธรมี9ภาคนะครับซึ่งถ้าหากสร้างแบบเช่นนั้นเนี่ยนะครับภาคละ 2-3 ผู้รับเหมาก็ทำกันเพียงแค่ไม่กี่สิบโรงพัก9ภาคก็เกือบ400โรงพักป่านนี้เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านต้องตอบสังคมด้วยครับว่าเหตุใดท่านจึง ไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงว่าให้มีการประมูลในส่วนกลางจนกระทั่งได้บริษัทเดียวในการก่อสร้างโรงพักกว่า400แห่งทั่วประเทศนะครับ วันนี้การที่คุณชวนนท์โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ออกมาพูดนะครับบอกว่าให้ไปตรวจสอบพลตำรวจเอกดร.พงศพัฒน์ว่าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ ผมถือว่าเป็นเรื่องใช้ไม่ได้ในช่วงวันตรุษจีนเป็นเหลาเหย่ซีซัวตาทางการเมืองนะครับก่อนการที่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าอย่างเห็นได้ชัดเพราะถ้าหากนายชวนนท์มียศเป็นพลตำรวจโทชวนนท์แล้วก็มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.ในขณะนั้นซึ่งมีนายสุเทพเทือกสุบรรณมีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และที่สำคัญครับมีรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐรักษาการผบ.ตร.
เรื่องนั้นก็ไล่ลงมาตั้งแต่รัฐบาลอนุมัตินะครับเข้าครม.ส่งไปยังสตช.สตช.ตั้งคณะกรรมการ ไม่ใช่มีเหตุผลอะไรนะครับที่จะไปโยงถึงผู้สมัครหมายเลข 9ของพรรคเพื่อไทยนะครับและถ้าเกิดเป็นพลตำรวจโทชวนนท์จะทำยังไงครับ วันนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับตัวละครก็มีแค่ 2-3 คนที่จะไปค้นหาความจริงในเรื่องนี้ก็คือ 1. รัฐบาลในสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 2. นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีที่คุมสตช.และ 3. พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐครับซึ่งก็คงจำได้นะครับในรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ทั้งผลักและดัน แล้วก็ยังไม่มีโอกาสเป็นผบ.ตร.ตัวจริงเป็นรักษาการผบ.ตร.จนกระทั่งเกษียณอายุราชการครับ วันนี้ครับขอเรียกร้องไปยังฝ่ายตรงข้ามนะครับขอให้ท่านหาเสียงอย่างเชิงสร้างสรรค์ไม่ได้เอะอะอะไรก็โยนใส่คนอื่นเขาเช่นนี้ทั้งๆที่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเนี่ยนะก็ขอเรียนไปยัง พรรคการเมืองเรื่องเดียวกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับการหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ ผมในฐานะสสกทมเห็นด้วยครับที่ผู้สมัครพลตำรวจเอกดร.พงศพัฒน์ให้สัมภาษณ์ว่าไม่อยากไปร้องกกต.กรณีที่นายสิริโชคโสภาสสพรรคประชาธิปัตย์ไปตัดแต่งภาพนายกรัฐมนตรีกับคุณพงศพัฒน์บนรถและก็ตกแต่งฉากหลังมีลักษณะคล้ายการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยครับเนื่องจากที่ผ่านมาครับการประชุมหลายครั้งท่านนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะแล้วก็บอกว่า พรรคเราจะต้องหาเสียงด้วยการคิดแบบแนวบวกครับและที่ผ่านมาการเลือกตั้งใหญ่ เราก็โดนมรสุมเช่นนี้อย่างหนักหนาสาหัสมาแล้ว เราโดนทุกรูปแบบทั้งการใส่ร้ายและป้ายสี แต่เราก็ไม่เคยตอบโต้นะครับ ขอให้ยึดหลักตรงนั้นไว้ก็คือการตั้งหน้าตั้งตานำเสนอนโยบายดีๆให้กับสังคมไทย และพรรคเพื่อไทยมีสิ่งเดียวครับที่จะชนะใจพี่น้องประชาชนก็คือการสนใจปัญหาปากท้องการทำนโยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชนครับ ส่วนการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนหรือว่าโพลในขณะนี้นั้น ผมคงต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราคงไปห้ามเขาทำไม่ได้ เว้นเสียแต่ว่ามีกฎหมายไปบังคับเขานะครับที่สำคัญโพลหลายสำนักที่ออกมาก็ไม่ได้เป็นคุณกับหมายเลข 9 เสมอนะครับบางโพลบางสำนัก ก็เป็นโทษกับหมายเลข 9 ด้วย อย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยออกมาต่อว่าต่อขานนะครับว่าโพลสำนักนั้นไปทำอะไรเพื่อใครหรือไม่อย่างไรเพราะถือเป็นอิสระในการทำแบบสำรวจความคิดเห็นและเขาก็มีระเบียบวิธีวิจัยเชิงปริมาณในการทำงานอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญครับผมไม่เชื่อนะครับว่าสถาบันการศึกษาหรือสถาบันอันทรงเกียรติหลากหลายเนี่ยนะครับที่ทำโพล จะทำงานกันมา 10-20 ปีเนี่ยนะครับจะเอาเรื่องแค่โพลเช่นนี้เนี่ยมารับใช้พรรคโน้นพรรคนี้หรือว่าส่วนโน้นส่วนนี้เนี่ยผมไม่เชื่อเพราะถ้าเกิดจะทำเช่นนั้นนะครับ ทำโพลเชียร์กันเลยนะทำโพลระดับชาติน่าจะดีกว่านี่เป็นแค่การเลือกตั้งระดับท้องถิ่นเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ครับจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยก็มีการทำโพลของตัวเองหลายครั้งตั้งแต่ก่อนการสมัครและก็ทำมานานหลายเดือนด้วยนะครับแต่เราไม่เคยนำมาเปิดเผยต่อสาธารณชนครับเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อผู้สมัครแต่เป็นการทำเอาไว้เพื่อศึกษาพื้นที่ศึกษาความต้องการของพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครครับว่าท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในรอบ 8 ปีที่ผ่านมาภายใต้การบริหารงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้กระแสการโจมตีสำนักโพลนั้น ผมเชื่อว่าน่าจะมาจากคนเสียขวัญ แน่นอนครับก็ย่อมจะหาวิธีการดิสเครดิตสำนักโพลต่างๆอยู่แล้วนะครับ และนอกจากนี้ครับ ถ้าเป็นเช่นนี้จริงเนี่ยนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ควรจะออกกฎหมายห้ามไปเลยครับว่าห้ามทำโพลหรือว่าทำได้แต่ห้ามเปิดเผยภายใน120 วันก่อนการเลือกตั้งและจับได้เบอร์แล้วเริ่มหาเสียงแล้วก็ห้ามแสดงผลโพลเลยก็ออกเป็นกฎหมายไปเลยครับจะได้ไม่เสียเวลามาต่อล้อต่อเถียงกัน เพราะขณะนี้ไม่มีกฎหมายบังคับสำนักโพลเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเป็นเรื่องปกตินะครับและถ้าเกิดผลออกมาว่าพรรคเพื่อไทยหมายเลข 9ไม่ดี พวกท่านจะว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นอิสระนะครับ ส่วนการหาเสียงในพื้นที่นายกรัฐมนตรีได้เรียกรัฐมนตรีประชุมหลายครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพื่อนำเสนอนโยบายสอดรับกับโครงการที่มีชื่อว่าประสานงานกรุงเทพมหานครอย่างไร้รอยต่อและก็ได้กำชับรัฐมนตรีลงพื้นที่นะครับในพื้นที่ของผมเป็นพื้นที่เขตคลองสามวานะก็มีรัฐมนตรีธนุศักดิ์เล็กอุทัยและรัฐมนตรีปรีชาเล่งสมบูรณ์สุขลงพื้นที่ช่วยหาเสียงตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านนายกรัฐมนตรีกำชับนะครับว่าหนึ่งต้องใช้รถส่วนตัว และพอไปใกล้ๆก็ค่อยไปเปลี่ยนรถหลวงเข้ากระทรวงก็ว่ากันไปนะครับและก็ต้องมาในช่วงเช้า 6 โมงถึง 8 นาฬิกาเท่านั้นส่วนช่วงเย็นก็ขอเป็นเวลาหลัง 17 นาฬิกาส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ดูความเหมาะสมนะครับซึ่งรัฐมนตรีทุกท่านนั้นก็ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและก็ทำตลอด 20 วันที่ผ่านมาแล้ว ส่วนการหาเสียงนะครับผมในฐานะสสกทมและก็รักษาพื้นที่ในเขตฝั่งตะวันออกอยู่ด้วยในขณะนี้เนี่ยนะครับก็จัดเวทีปราศัยย่อยทุกวันหมุนเวียนกันไปครับตั้งแต่บางเขนคันนายาวบึงกลุ่มคลองสามวามินบุรีสายไหม ลาดกระบังหนองจอกนะครับโดยมีแกนนำของพรรคลงไปร่วมทุกวัน วันนี้นะครับเขตของผมก็มีปราศัยกลาง ขนาดกลางนะครับคนประมาณ 500 ถึง 1,000 คนที่ถนนพญาสุเรนรามอินทรา 109 ก็จะมีแกนนำของพรรคไปร่วมกันจำนวนมากนะครับรวมทั้งสสที่เกี่ยวข้องและรัฐมนตรีเช่นอดีตสสจตุพรพรหมพันธ์สสจาประสิทธิ์นะครับแล้วก็สกสขในพื้นที่ของเราที่จะร่วมกันพูดถึงนโยบายในช่วงที่ผ่านมานะครับส่วนการหาเสียงขณะนี้ก็พบวิชามารเยอะมากนะครับมีการไปเติมหนวดเป็นฮิตเลอร์กันบ้างนะไปขีดทำลายป้ายบ้าง เอาคัตเตอร์ไปกรีดหน้าป้ายบ้างซึ่งก็มีหลายพื้นที่นะครับไม่ใช่แต่เฉพาะผู้สมัครหมายเลข 9โดนกันทั่วหน้านะครับนอกจากนี้ครับ พรรคก็ได้กำชับให้ผู้ปฏิบัติงานทางด้านการเมืองของพรรคในพื้นที่เฝ้าระวัง 24 ชั่วโมงนะครับหากพบให้แจ้ง